เวที
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเพื่อนแยกนะคะไปอยู่กับเพื่อนเลย
สวัสดีค่ะ
ไปเลยค่ะลูก ขึ้นเวทีนี้เลยลูกขึ้นเวทีนี้เลย
หนึ่งสองสามสี่เลย
เรียกกับเพื่อนด้วยนะเรียกกับเพื่อนด้วย
เดี๋ยวมาเรียกครูบัดนี้ กลุ่มสามคือผู้ใดมา
ไปอยู่กับเพื่อน
อาร์มอยู่เบอร์ไหนนี่ กูทุ่มเบอร์สองค่ะ
อันนี้เบอร์ยังจ้า
พี่วางไว้ก่อน
อ๋อเขาอยู่เบอร์นี้
ขึ้นเวทีเลยอยู่สีไหนเบอร์ไหน
อันนี้เบอร์ยังจ้า
อ่าเรียกเอาเพื่อนด้วยค่ะ
อุ้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
บอกเพื่อนด้วยว่าอยู่อะไร
แม่เดี๋ยวทุ่มเบอร์สองได้ไหมคะแม่
ไม่ได้ค่ะ
เอา
เขาได้เบอร์สาม
เนี่ยเนี่ยล่าสุดกูเปลี่ยนเบอร์อะไร เบอร์สี่สุดท้ายเพื่อนอีโน้ตเลือกเอาเพื่อนด้วยเบอร์สี่
พี่หมี
เสื้อแดงกำลังไปเบอร์สี่
เราแบ่งสีแล้วนะคะ
น้ำหวานน้ำหวานอยู่หมู่สี่ไม่ใช่เหรอเรียกกันน้ำหวานด้วย
<laughs> โอ้
ชื่อเพื่อนหมดเลย
เร็วๆเร็วๆขึ้นมาเลยจะพูดทีเดียวเร็วๆหมดยัง วงสองเร็วๆวงสอง
เร็วๆเราเพื่อนโชว์อยู่ไหนคะมา บอกเพื่อนเรื่องว่าอะไร
ทำใจนะคะ มีสองเต้ยค่ะ
เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเบอร์สองบอกเพื่อนเลย แม่ค้าแม่ค้ามายัง
ไอ้ดิว ดิวเขียนไป
อีแม่ค้าต้องเป็นสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์ผลไม้เน่านั่นน่ะ
มีต้นหลิว มีดิวมีเอก
ขนมปังขึ้นลาก็มานี่เลยมาแจกน้องๆวันนั้นแหละ ท้องเสียตามกัน
อันนี้บรรยากาศนะคะ
แม่ค้า นกกระยางเบอร์ไหนคะลูก
เอา อยู่สีเดียวกันมานี่
อันนี้เบอร์อะไร อ่ะเบอร์หนึ่งตุ้นมารวมกันตรงนี้สิมัน
นกกระยางเบอร์สาม
นี่เบอร์อะไร อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์สามค่ะ
อ่ะอีนกกระยางเบอร์สาม อีจอนเบอร์สองใช่ไหม
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย หาเบอร์อะไรตรงเนี้ย มุฟเข้าไปสิ ทำไมเบอร์สี่ไม่มีครบเหรอทำไมน้อยจัง กับเบอร์สามทำไมมันน้อยจังเลยลูก
เบอร์สามน้อยค่ะ วงสองมีสิบสามคน
เลิก
เบอร์สอง
ไปกองอยู่เบอร์สองเบิร์ดค่ะ <laughs> ไปกองอยู่เบอร์สองเบิร์ดขั้นเขียว เบอร์สาม
ต่อยาวเบอร์สาม
กูดีดเด้กูดีดเด้
อีจอนอยู่เบอร์อะไร
ดีดเด้
และอีแทนล่ะ
ดีดเด้
อ่าหนูชนิด
มึงอย่ามาจุ๊บขนมปังของเบอร์สามไปให้เบอร์สองนะจ๊ะมันต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะจ๊ะ
เออ
ชะนีกุ๊กกูคือใคร เอาเร็วชะนีกุ๊กกู
น้องชะนีกุ๊กกูยังบ่มา
อาชนีขึ้นเลยลูกอะไรบอกพี่มาเลยอยู่กลุ่มไหนหนึ่งสองสามสี่
เร็วๆ
ยังไม่มากัน โอ้แต่ละคนนะคะเนี่ยก็คือสี่นะคะ
มึงไปนู่นเลยไปเข้าไปทำงานเถอะไปดอกทองวุ่นวายปวดหัว
เดี๋ยววันที่สิบสองนะคะ ของวงนะคะ ก็จะมีกีฬาสีนะคะ
เบอร์อะไร
ไอ้แม็กล่ะ
เบอร์อะไรหนู ลวนแล้วลวนแล้ว ครบยาง มาครบยาง
สภาพแต่ละคน
เหรอ อ่ะแยกกันออกสิอยู่เป็นกลุ่มสิ
แยกกันให้มันตรงเซตซีไม่ได้ดูว่าอันไหนน้อยจะได้แบ่งให้ อ่ะนับเลยแม่สีแต่ละคนนับเลยของกลุ่ม แบ่งกันให้พอนะใครไม่ได้กิน อีหัวหน้าสีจัดการเลยต้องแบ่งให้ได้กินพร้อมๆกันเท่าๆกันนะ โอเคป่ะ
เดี๋ยวรอพ่อยุทธนะลูกนะเราคุยกันก่อน
อุ้ย ไฟกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนี่พูดถึงกระไดแต่ละสีเออ ว่าบาปเด้อนี่
บรรยากาศนะคะ แบ่งสี แข่งกีฬาประจำวงนะคะ สองวงรวมกัน
ชุดชุดชุดยังไงชุด
อ่ะฟังนะ
เผื่อบางคนไม่มีงบไงเผื่อบางคนไม่มีงบน้องไม่คน
อ่า แอดแอดอยู่ไหนคะ โอ้ยแอดวางมือสิริอยู่ไหน ให้สีละทีมนะอย่าให้เขาไปค้นแต่คือให้ค้นได้สีละทีมเผื่อบางทีมไม่มีชุดนะ
เอางี้ดีกว่าเอาเอาเอางี้ดีกว่าสิริต้า
อืม
สีไหนที่ไม่มีชุดไปหาพี่สิริต้าให้สิริต้าพาไปแล้วก็ไปยืนคุมเขาดีกว่าดีกว่าให้เขาไปเองแล้วก็ลื้อมั่วถูกปะเดี๋ยวมันเหนื่อยเราอีก
ใช่ ใช่ใช่
เออเท่านั้นแหละประมาณนั้น
ก็ไปทั้งสี่สีนั่นแหละไปไปหาสิริเลยคุยกับสิริ
ว้ายตายแล้ว แล้วก็ซิริต้าเลือกชุดดีๆเพราะชุดบางชุดวงหนึ่งต้องใช้ต่อเข้าใจไหมลูก
ใช่นั่นแหละถึงให้สิริเป็นคนคุมไงเข้าใจไหมวงหนึ่งต้องใช้ต่อ
อะไรนะ ว้ายแรงมากเออเชิดเชิดเออ อย่าให้กูเห็นนะ
อย่าให้เห็นถืออะไรของ
อย่าให้กูเห็นว่าออกมาจาก
ชุด
หมู่เก้านะ อ๋อออกคนละสองร้อยด้วย
เออ
สี่อะไรสี่อะไรสี่สิบอ๋อ
เอ้า กังฟู ทำไมโผล่นั้นล่ะลูก
อ่ะโอเคเดี๋ยว
<laughs> ฟู
อ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดอีกอย่างเดี๋ยวเขาสิแจ้งอีกเด้อแต่ว่ามื้ออื่นพวกเจ้าสิรู้ไปทุกอย่าง เออว่ามีอย่างแน่อย่างแน่อย่างแน่แล้วพวกเจ้าสิได้เตรียมความพร้อม เดี๋ยวเขาจะคุยกันแล้วว่ามีกีฬาอีกอย่างแน่เราก็สิแจ้งให้หมู่เจ้าได้รับรู้ แล้วหมู่เจ้าก็แยก แยกกัน เอาจำหน้าจำตากันไว้แล้วก็อย่าเปลี่ยนเด้อห้ามเปลี่ยนกัน เออเขียนชื่อเขียนหยังไว้แล้วก็พวกเจ้าสิซ้อมอิหยังกันยามใดก็ก็คุยกันเอาเวลาว่างเวลาว่างหลังจากเข้าซ้อมแล้วก็ นัดไปจอยกัน ซ้อม ม่วนๆกัน หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เอาม่วนๆ สปอนเซอร์คันพวกเจ้า อยากได้ก็คือฮะติดต่อเด้อผู้ใดมีทางใดก็ ไผมี เอฟ ซี ไผมีอีหยังก็ซอยเรือกัน
รอหมอลำแม่รอหมอลำ
เออ แล้วก็มารับน้ำอีก เออ เอามารับครับเพิ่นอยากเขามาจอยน้ำ ว่าว่าเพิ่นสิได้อยู่สีใดสีใด เนาะเอาตอนนี้เนี่ย
จัก
<laughs>
อ่ะไปลูกไป เสร็จยังเสร็จยัง
อยู่เบอร์หนึ่งเหรอคะ โอ้ทีมหนึ่ง
รวมดาว
โอ้ทีมหนึ่งร่วมดาวอีหลี
ดาวซินโดรมไหม
มีแต่ดาว
<laughs> ดาวซินโดรมทั้งหลายเลย
บ่คือหมู่สามเลย
เป็นไงหมู่สามเป็นไง
รวมตัวโจกเด้
โอ้ my god
มีแต่ตัวโจกโจก บอกเลยว่าธรรมดาไม่มีอยู่
อืม
ปกติไม่มีค่ะ กลุ่มสาม
สุดๆเลยใช่ไหม
แมนมิตรโตจิต ต้องรอติดตามนะคะ ต้องรอติดตาม <laughs> เสร็จแล้วเราก็สิเข้าไปไหว้พระต่อนะคะ วันนี้มีไหว้พระพี่เบียร์ ยังไงบ้าง แล้วเราจะจะมีไหว้พระเสร็จแล้วเราถึงจะได้ซ้อมนะคะ วันนี้วงสองก็พิเศษอีกหนึ่งวันนะคะ ฮะ
ฝากน้องหน่อยเสีย
โอ้ยป๊าป๊าไปไหนฝากไว้ก่อนแป๊บนึง
อืม
ฝากไว้หน่อยแป๊บนึง
เอาหนูไปไว้ตรงที่พวกพี่นั่งกันนะตรงที่พี่แซมบอก
เออเออใช่ใช่ วันนี้นะคะก็มีเป็นวันเกิดของแม่ฮักน้องฮักแพงนะคะ คุณแม่เอมมี่นะคะ ก็มีเลี้ยงน้ำกับขนมปังปิ้ง นี่ประเดิมด้วยน้องเอก
เอาไม่ใช่ หลายคนประเดิมแล้ว
เอาวะต้องขอบคุณหลายๆนะคะ แม่ฮักของน้องฮักแพง คุณแม่เอมมี่นะคะ วันนี้ให้ นี่เลี้ยงน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มพร้อมขนมปังนะคะ
ขอบคุณแม่เอมมี่แม่ฮักน้องฮักแพงด้วยนะคะผมสำหรับน้ำแล้วก็ขนมปังในวันนี้
Happy Birthday ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ พรใดก็ที่ว่าแม่หวังนะคะพรใดที่แม่หวังแม่ปรารถนาขอให้แม่ประสบความสำเร็จ สมหวังทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณแม่เอมมี่นะคะ แม่ฮักน้องฮักแพง ไปใส่ระบุ <laughs> เพิ่นเอิ้นร่วมสีอืมขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็สิเข้าไป สวดมนต์ไหว้พระกันต่อนะคะ วันนี้
เดี๋ยวเด้อจิแต่งหน้าสีสีเขียวหน้าเท่ารถค่ะ
ปภาดา
ค่ะ
ตัวจีสีไหน
บ่ฮู้ลูกได้เบอร์สี่
อ๋อพ่อได้หูสีแต่เบอร์สี่
พี่ได้เบอร์อะไรสอง
เบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่เหรอ
เบอร์ยังไง
เบอร์หนึ่งพี่พี่สีอะไร
สามไปอยู่กับไอดีนปะไปอยู่กับไอดีน
อยู่น้ำกัน ไม่ตอนแรกอะ tag team กันแล้ว เรียงกันแล้วว่าอยู่ทีมเดียวกัน แต่บัดนี้ครูเตยหักหักหักมุมอีกนิดนึงให้นับเอาบัดนี้ <laughs>
หืม
ไปแล้วนะคะ พี่จอนขายดีไหม วันนี้พิเศษมากๆ
วันนี้ขายดีค่ะ แล้วก็มี
มีแม่ฮัก
แม่หักน้องหักแพงเนาะพี่น้องวันเกิดเพิ่นมาจะเลี้ยง เลี้ยงน้ำเหลือเอาแม่ซ้อนนี่ของฟรีซ้อนหยิบเลยหยิบแล้วเปิดเลย
เหลือบ่นี่
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
เหลือ ค่ะ หยิบเลยค่ะ
แกได้มาของฟรีมึงโง่อินสูงมันไม่มาจากคน
เอากับบลูเนาะ
แกะเลยจ้ะ แกได้มาฟรีแกะเลยค่ะคนละ
แกะเลยค่ะ นี่
แกะแล้วกดไว้ที่เดิมนะจ๊ะแกะเลยค่ะ อีสานมึงได้แล้วมึงไม่ได้จอดนี่อย่างกระชากกูเห็นมึงเขาเข้าไปให้มึงแล้วหยิบค่ะนี่นี่ที่เปิดค่ะแล้วก็น้ำแข็งเลยที่เปิด
เอาแก้วมาใส่เองพร้อม ประหยัด
อีนี่คือลายแก้วแท้
เราไม่กล้าค่ะ
<laughs> แม่อย่าวี
แม่อย่าวีนส
ลายิแก้วไงมาคนเดียวไง
แม่อย่าหายน้อง แม่อย่าวีน้องน้อง
เอ้ยเอาขวดไว้เก้ามองเก้าให้เนเด้อมันสิตกแต่
น้องยาน เอาแล้วนะคะ คือคักคือครืน
มันเฮียอะไรนะอีเด็กโอ๊ย
จะแมนโอ้
เออ
ย
<laughs>
มันพูดถึงประเทศมันคือจังบ่เต็ม
แต่ละคน
เบอร์เกอร์
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วเขาอยู่สีเดียวกัน
หมดแล้วเนาะสีห้องนี่แจ่มเด้อสีห้องต้องแจ่ม
เอ้ย แมนสีแชมป์เบิ่งแต่หน้าตากับแชมป์ไว้แล้วนี่ล่ะพูด
แจ่มแจ่มผู้ดีหรือแจ่มผู้ให้
คนนี้แหละคือดัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง
หวานหยิบฝามาให้น้ำเนี่ยหวาน
อันนั้นไม้สอง อ๋อ ตัวสีถือป้าย
ขวดไปไหนหมดอ่ะ
อย่าไปทุบกันเด้อมูเกกันเลย
เอาขวดมาคืนนะคะ
เสียหายหลายบาทเลย
เออขวดเพลงก็งามไปด้วย
แล้วนะคะ ร้านค้าร้านขายค่ะ คึกคืนค่ะซุมื้อนี้มีครบทุกอย่างนะคะใครอยากสนับสนุนอันใดก็เชิญได้เลยจ้าพ่อพ่อแม่แม่นะคะเขาก็จะเข้าห้องพระแล้วนะคะ ไปเตรียมตัวไหว้พระกันตอนเย็นเนี่ยเตยเตยขอเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเพียงเท่านี้นะคะเมื่อนี้คลิปวันนี้ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ทั้งวงหนึ่งวงสองเป็นกำลังใจให้ แล้วรอชมวันแข่ง อันนี้อันนี้ก็สิให้ไปเป็นเพิ่นว่าศูนย์หน้าเตะบอลศูนย์หน้าเตะบอลเด้นี่ ทีมฉัน
เตะคนได้อยู่
เตะบอลเด้นี่ศูนย์หน้า
อยากเห็นบ่
อืม เอาเลยเนี่ย <laughs> พอจองตัวไว้แล้วเขาจองตัวไว้แล้วอีนี่ศูนย์หน้า
เขาสิไปเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำ
หมออยู่
เขาเขาก็สิไปเป็นเด็กหิวน้ำดอก <laughs> หิวหิกระติกน้ำทาแล่น
ในสนามก็บ่เป็นตากแดดฮ้อน
เบ
หน้าตาจังสิไปตั้งเวที
ย
โน
โอเคค่ะไปแล้วนะคะ
บ่กินแล้ว
ช่องเต้เต้ยลำเพลิน Official นะคะ ฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ตอนนี้เต้เต้ยก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ